ดีครับเราจะมาเล่นเกม The Walking Dead Season two Episode five No Going Back ถอยไปไม่ได้แล้ว ก็นี่คือ Kuhaku Gaming เรามาเริ่มมันเลยครับ Episode ห้า ตอนสุดท้ายนะน่าจะ ตอนก่อนของ The Walking Dead
Killing one.
ฆ่าคนเดียวเพื่อที่จะช่วยคนเยอะ นี่แหละสิ่งที่ต้องทำ จะได้อยู่รอด
Need a minute.
ขอเวลาแป๊บเดียว ไม่ ฉันจะอยู่เลย
Your misery right then.
น่าจะฆ่านายตั้งแต่แรกแล้ว นี่ค่ะดูแค่นี้ ดูเขาดูแย่นะ
Broken people get reckless.
นี่ไป ลาก่อนนะเจน
Thanks.
ขอบคุณ
If things start heading south, don't let them drag you down.
แต่สิ่ง ที่แย่ อย่าปล่อยให้พวกเขาทำให้เธอแย่ด้วยแล้วกัน เฮ้ย อย่ายิงนะเว้ย หยุด วางลง วางลง อย่ายิง ตายแล้วครับ อ๋อ กูยิงเสือล่าแม่งทุกคนยิงกันเลย เออ ดีเลยครับ รู้แต่ว่าตายเยอะแน่นอนครับ เกมนี้จะเปลี่ยนแปลงตามที่คุณเลือก Telltale Game นำเสนอโดย Skybound Entertainment The Walking Dead Season ทู ไป อะไร ได้ยินแต่เสียงเคมันไทยมันยิงกันอยู่ อะไรเคมันไทยโดนยิงแล้วครับ เออฉันโดนยิงแล้ว ฉันโดนยิง ไม่มาทางนี้ เคลม ปักอยู่พวกมึงเริ่มเอง เฮ้ย เราต้องไปช่วยเด็ก ช่วยได้เปล่าวะเนี่ย เฮ้ยเวนเออแม่ง ใครยิงกูวะ เอ้ย ทำอะไร ไปเอาลูกเว้ย ดูเลย
Shit.
เฮ้ย
I didn't even see him out there.
ไม่เห็นเลยเมื่อ กี้
Good work, Clem.
ทำได้ดีมากเลย
Shit.
เฮ้ยเว้น
Okay. Okay, we gotta do something, y'all.
ต้องทำอะไร
Get down here.
นี่เรากำลังแย่
Can't just sit here and let this guy take pot shots at us till he runs out of ammo.
เฮ้ยให้ Kenny จัดการ
Kenny handle it. He's got it under control.
Oh, is that what you call this?
งั้นเหรอ
No.
ไม่
No, so, someone's gotta go.
ต้อง มีใคร
We can't just sit here.
หายไป
This don't have to get any worse than it already is.
ไม่ต้อง แย่กว่านี้
You can just go!
ไปเถอะ
Ты, сукин сын! Я замочу каждого из вас! English, motherfucker!
พูดภาษาอังกฤษดี วะ
Kill every one of you!
ฆ่าพวกนายทุกคน
If I could just get over to that side of the wall, I could maybe get an angle on this guy.
ถ้า ฉันไปได้ด้านนั้น จะได้ยิง มัน
Cover me, all right?
โอเคช่วยฉัน
Shoot over towards the woods.
โอเค
Okay.
Good. Good. I just need the distraction.
ดีมาก แป๊บเดียวนะ
Okay? All right, on my go.
ฉันจะไปนะ
Go! Hey! What are you...
เฮ้ยทำอะไร ลูกไม่เฮ้ยเป็นไรไหม
Are you okay?
Oh, he got me in the leg.
เออเขายิงขา
I think it went straight through. Shit.
เฮ้ยดีไหมไหม
Ah, ah,
กูยิงอยู่นะเมื่อกี้
I'm gonna be fine.
ไม่เป็นไร
I think I'm gonna be fine.
คิดว่าไม่เป็นไรไหม
Нет, отпусти, отпусти меня! You get out here, or I put a bullet in this
ออกมา มันจะ ฆ่าเด็กนี่
Shut up! Отпусти меня, прошу! Ты должен быть с ней! I said shut up!
เฮ้ยปล่อยเถอะ
Go, Kenny.
No!
ไม่
I'm ending this. Get out here!
จะทำให้มันจบออกมาเอาตอนนี้เว้ย
Ты замочил Наташу! Ты ублюдок! Он и так в окопе! Ему даже
หยุดเดี๋ยวนี้เว้ย
Think I'm bluffing?
เดี๋ยวฉันไม่ทำ
Перестань, отпусти меня! Я должен посмотреть, если здесь все в порядке. Stop squirming, damn it!
เฮ้ยพอแล้ว ไม่
Наташа! Наташа! No!
ไม่ไม่นะ
Я оставлю медленно тебя истекать.
มันเป็นใครครับเออเจนกลับมาเว้ยยิงเลย Kenny ดีมากทำได้ดีมากเลย Kenny
Safe to come out.
มาดีแล้วมาฉันเทง
Here, I got it.
เคนนี่มันจะเหนื่อย เฮ้ย อะไรกัน
That was, uh...
แย่มากเลยเมื่อกี้
I thought, yeah,
คิดว่าไม่รอดแล้ว
Yeah, worse for these.
เออขอบคุณที่เข้ามา
Coming back. I didn't know this man.
ไม่รู้คนนี้
Never killed someone that didn't wrong me.
ฉันไม่เคยฆ่าคนที่ไม่ทำให้ฉันแย่
Pretend he was a walker. It's different.
เธอช่วยฉัน
Yeah.
เออ
That's why I
ฉันก็เลยทำ มันก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะ มาไปกัน
Come on.
โอเค ตามฉันมา เธอเป็นลูกน้องฉัน อย่าพูดมาก คนนี้ตายแล้วครับเป็นคนยิงเอง
How did this happen?
เกิดอะไรขึ้น
She turned.
เขากลายละ เขาเปลี่ยนแปลง แบบอยู่ดีๆก็เปลี่ยนแปลง
Pam spotted it first.
เพมเห็นก่อน
Did what she
เขาก็เลยปกป้องลูก
Child.
This isn't your fault.
เธอไม่ผิด โอเคนะ
She just...
เขาแค่แย่ เสียเลือดน้อยเยอะเกินไป ไม่มีใครผิด
It ain't nobody's fault.
ใช่
You saved the boy's life.
เธอช่วยเด็กคนนี้
You know, we could have done better by him.
She was just too far gone.
เขาอยู่กับอาเวนแล้ว
Alvin now. Yeah.
ใช่
She.
โอเค
Don't worry.
ไม่เป็นไรแบกอะ
Take care of your
เราจัดการลูกเธอเอง
Rest easy.
แค่นี้แค่นี้เฮ้ยเฮ้ย
You piece of shit!
บ้าเอ้ย
Hey, hey!
Stop! Guys, get off me! Come on! It's over, man.
จบแล้ว
How can you
ทำอะไรไม่ได้ พูดอะไร
Of course he is.
ดูดิ
Get out of the way! Oh, what are you doing?
จากทาง
I'm doing the same thing this asshole tried to do to us. It doesn't have to go down like that.
Hey.
Kenny, his, his sister is
น้องสาวเขาตายแล้ว
Enough already.
เขาเสียเยอะแล้ว ไม่ต้องทำแบบนี้
There is house, food. Please,
ได้โปรด
please, I can take you.
ฉันพาไป อย่าพูดมาก ไม่ไม่ จริง
It's true.
ฉันมีที่
Place.
ไม่เยอะไกล มีอาหาร
See? He wants to help.
ไหมเขาอยากช่วย
Be stupid.
อย่างโง่
Just trying to save his skin.
เขาแค่อยากรอด
Hell would you help?
ทำไมจะช่วยพวกเรา
I don't want to see more
ฉันไม่อยากเห็นใครตายอีกแล้ว
Close your eyes and I'll make it go.
งั้นก็หลับตา
Off.
If he's telling the truth, it could save
เฮ้ย เราไว้ใจได้
We can trust him.
เขาอยากอยู่รอด
As much as we do. It's worth the risk to check this place out.
โอเคนะ
Trust him, don't trust him. It doesn't matter.
เอาน่ะไม่สนใจ
We should go anyway.
เราควรจะไป
We just need to be careful.
ต้องระวัง
Can't be far from here.
ไม่ไกล
You stay out of this.
อย่ามาใกล้
Reason these fuckers came after us in the first
เธอแหละ เพราะพวกนี้มัน ตามพวกเรา
Don't try and pin this on me.
Lay off, Kenny.
She just helped us. Look,
เฮ้ยฉันผิดด้วย
right?
I was there with her. It's my fault too. Think about the baby, Kenny.
Kenny ดูลูกดิ
There's supplies we need them.
เรามีของที่ต้องการ
We have the last opportunity without more food.
เผื่อมีอาหาร
We gotta take a chance.
ต้องพยายาม
Unless someone's got a better plan.
หรือมีแผนไหม
We got something to tie this shit
มีอะไรมัดมันได้ไหม
Yeah,
ได้
I got some.
ฉันมี ดีแล้ว
Follow me, I think you.
มาฉัน ตาม
Just give me a reason.
Yeah, man, he gets it.
เออเออ เขาเข้าใจแล้วนะ <laughs> Kenny เฮ้ยใจเย็นได้ได้นะครับรู้ว่าเออตายไปเยอะคนแล้วเป็นกูคงไม่ใจเย็นเหมือนกันแหละครับแต่ก็ ไป Kenny ไป Kenny ตายก็จะเป็นคนสุดท้ายนอกจากเคมันไทน์นะจากภาคแรกแล้วก็คอยดูแล้วกันว่าจะเป็นอะไร
Look, I know you're probably pissed about leaving.
ฉันรู้เธอต้องโกรธฉันไป
When I heard the gunshots,
แต่ฉันเห็น
I knew it was a mistake.
ปืนฉันรู้ว่าผิด
The next thing I'd normally do is walk away for good.
ปกติฉันไม่มากลับมานะแต่ฉันไม่กลับมา
Despite what my instincts are telling me. Despite everything I've seen.
ฉันดีใจที่เธอกลับมา
Pissed. I'm glad you're back. I didn't want you to go.
ฉันไม่ได้อยากให้เธอไปตั้งแต่แรก
Thanks.
ขอบคุณก็ดี
That's good. Because you're probably ninety percent of the reason I'm
เพราะเธอแหละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฉันกลับมา
And it'd probably get pretty annoying.
แต่คงจะแย่ ถ้าเธอเกลียดฉันตลอด
Didn't mean to be annoying. No,
ก็คงไม่อยากให้เธอเกลียดแย่หรอก
that would suck.
เออ
I'm gonna try and make this work.
เราจะทำให้สิ่งนี้ไปรอด
All I can do is
ฉันแค่
promise you I won't
ฉันไม่ทิ้งเลยหรอก
Which, to be fair, I've never done before.
ฉันไม่เคยทิ้งเธอหรอก
Even though I probably should have.
ฉันควรจะทิ้งเธอไปหลายครั้งแล้ว
You don't have to point the gun at him the whole time.
ไม่ต้อง
Forget what we just went through?
ถือปืน
He ain't going anywhere, Kenny.
ไม่เห็นเราว่า จะเกิด
No need to make promise.
เขาไม่ไปเลยหรอก
I'm worried about
ไม่ต้องทำให้ตึงแย่ เป็นห่วงแค่นี้
He's, he's in a dark place.
เขากำลังแย่ ต้อง ระวัง
We gotta keep an eye on him.
ก็ใช่เขาเสีย ทุกอย่างไว้แล้ว
Everything he's got is lost. He'll be okay.
เออเขาคง ไม่เป็นไร
I've known him a while.
ฉันเคย เห็นเขา
Well, it's all starting to pile up.
ก็รู้หรอก
It's weighing on him.
แต่มันอาจจะเขาอาจจะหนักนะตอนนี้เดี๋ยวเขาคงไม่รอดแล้ว ก็แน่ใจแล้ว
You're the only one that he trusts.
เธอคนเดียว ที่
That he really trusts.
เขาไว้ใจ
That means you're the one that's gonna have to pull him back.
เธอคนเดียวที่ต้องช่วยเขา
He's counting on you. If we're really going to make this work.
ฉันช่วยเอง
I'll do my best.
ฉันเข้าใจ
Come on, slowpokes!
มาพวกช้าๆนี่ทอเชนใจเย็น สาวได้พี่สาวอย่าเพิ่งตายนะเว้ย เราภาคสามก็ได้แม่งมีแต่คนตายโอ้ เหี้ย เซฟนี่ยังไม่ได้เวลา ต่ออีกสักสิบนาทีดีกว่า มันไม่เห็นมีอะไรเลยมึงมึงมึงพากูไปถูกที่ไหม ไอ้แว่นกูสาวไว้ใจมึงมึงมาหักหลังกูวะ
Ugh.
Wait up! Wait.
รอก่อนเราต้องหยุด
No, no, I'm, I'm fine.
ไม่เป็นไร ฉันโอเคนะ
Hey, I just need a second.
มันแค่ขอแป๊บเดียว
Sorry, I just, I just put more weight on it than I should have.
มัน แค่แย่นิดเดียว
All right, wait there.
โอเครอนี่
Hey, what I say?
เฮ้ย ฉันพูดอะไร
When I tell you something, you fucking listen, you understand?
บอก ให้รอ มึงฟังกู
Ken, come on! There's no need for that.
แค่นี้ ไม่ต้องทำ ก็ได้
He's getting what he deserves.
เออเราทำให้มันสิ่งที่ต้องการแหละ มันควรจะได้รับแบบนี้
Fucking talking to you. I say stop. You best stop. If you
เฮ้ย
That's enough! Leave it alone!
พอแล้วแค่นี้
just fucking stay put.
อยู่นิ่งๆ
I'm gonna have a word with him. He
ฉันคุยกับเพนไม่ต้องทำแบบนี้
through enough.
กำลังแย่
You all right here?
เธอเป็นไรไหม
Yeah, yeah.
อย่าๆไปคุย
Go on and talk to him. I got Clem if I need anything.
ฉันอยู่กับเคม
Here, just take the baby.
มา เอาลูกไปด้วย
Okay.
โอเค เอาลูกไปอาจจะช่วยเคนนี่ <laughs> ขอความคิด
What is it with you guys?
พวก นายเป็นไรแปลอะไร
What do you mean?
Every man I've known is always trying to let each other know how tough they are.
คนที่ฉันรู้ ทุกคนอยากรู้ว่าเก่งแค่ ไหน
Put 'em in their place.
ใช่ไหม
Bunch of dominant alpha male.
ต้องเป็นหัวหน้าตลอด
It all ends the same.
เป็นแบบนี้ตลอด
But don't look at me. I ain't that guy.
ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก
That ain't true. You get in your fair share of pissing matches too.
Do I?
เอ อเขาไม่เป็นแบบนั้น
They're not all like that.
หรอก
There are good men too.
มีพวกดีๆเหมือนกัน
My friend Lee.
คนที่เพื่อนฉัน ลีเขาเป็นคนที่
He was a good man.
ดี
Well, I wish I had had a chance to meet him.
ฉันอยากเจอ เขา
Me too.
ฉันก็เหมือน
I wish he was here now.
ฉันก็อยากให้เขาอยู่ที่นี่
Guess it took a woman to talk some sense into him.
นะเดี๋ยวมันต้องคุย กับเขา
That's how Jane broke it up.
Keep pressuring it, okay?
ดูเหมือนเจน ช่วยได้
I'm gonna go fetch some bandages.
ถือไว้นะ โอเคจับไว้
Hey, Bonnie.
ไปบอนนี่
Yeah?
I'm sorry.
ฉันขอโทษ
For what?
ว่าอะไร
I'll be right back.
ฉันกลับมา ขอโทษที่ ก็บอกนี่เกียนล่ะใจเฮ้ยลุกลุกใจเย็นใจเย็น เป็นไงบ้าง
How are you feeling?
If I'm being honest, I've
ก็เออ
been better.
ฉันดีกว่านี้มาเยอะเลย โดนยิงขาแล้วให้กูทำอะไรครับ อาจจะต้องตัดขามึงออกแย่เลย กูว่าไม่ไหวนะเว้ยตัดขาออก
How did we get here?
ประมาณที่นี่ได้ไง เออไม่ต้องคิดแบบนี้หรอก
I don't have to think about it.
Sitting in the snow, leaned up against a tree,
เออนั่งไว้นี้
bullet in my leg.
ฉันโดนยิงแต่ยังรอด
But alive. There's so many of my friends
แล้วมีเพื่อนฉันตายไปเยอะ
No good reason.
ตายแบบ ไม่มีเหตุผล
And I couldn't do anything.
ฉันทำอะไรไม่ได้
Everyone we set out
ทุกคนที่ฉันไปด้วยหายไปแล้ว
Nick, Pete, Alvin and Becca, Carlos, Sarah, and for what?
เอ อ
They didn't die in vain.
เขาไม่ได้ตายโดยไม่มีประโยชน์ฉันอยากจะคิดแบบนั้นเหมือน กัน
I could have done more.
ฉันทำได้ เยอะกว่านั้น
That ain't up for debate.
แต่ฉัน ไม่ได้
I know it in my bones.
ฉันรู้
Gotta look.
ฉันต้องจำมันไว้
All right, this should work.
แค่นี้น่าจะใช้ได้
That's perfect.
พอดีเลย
What I miss?
อะไรฉันไม่ได้ได้ยินอะไร
Hmm? Uh, nothing much. You know, cleaning, mostly. Guess
ไม่มีอะไรสำคัญหรอก
Yeah, <laughs> nothing important. Okay.
โอเค
You don't gotta tell me if you don't want to.
ถ้าไม่อยากบอกฉันก็ฉันไม่เป็นไร
Hey, Clem,
โอเค
go over and see if you can change the bandages on Kenny's wound.
ไปดูว่าจะเปลี่ยน
I offered, but I don't think he was comfortable with me doing it.
ของเคน นี่ได้ไหมเขาว่า เขาไม่อยากเป็นคนทำ
But you know him better than I do. Maybe he'll let you do it.
โอ เคฉันจัดการเองเคนนี่
Okay,
มึงต้องฟังกูนะกูบอกแล้วกูจะเปลี่ยนผ้า
thanks.
พันแผลมึง
That's gonna sting, but only for a second.
น่าจะได้
It's gonna clean.
แป๊บเดียวมันจะทำให้สะอาด
I know what it does.
ฉันรู้ว่า
It's gonna suck.
มันจะแย่ แล้ว
Gotta get done.
มันต้องทำให้เสร็จ ทำเองคิดมาถ่ายเก่งอยู่แล้วเคนนี่มึงดูลูกดีๆมันเป็นลูกมึงวะมึงต้องดูแลไปจัดการเองโอเคนะนี่เคนนี่
I was thinking we'd go with Alvin Junior
คิดว่าไปกับอาร์เวนจูเนียร์
What do you think?
คิดว่ายังไง
Rebecca mentioned she'd like to name him Alvin if it was a boy. I mean,
ฉันชอบ
Yeah,
อย่านอน
I like it.
Alvin Junior it is.
อาร์เวนจูเนียร์โอเคนะ
Do you like that? Well, I think A J approves.
คิดว่า เอ เจ ชอบ
What do you, uh, got there?
คิดอะไร
I think I'm all right. I mentioned it earlier.
ไม่
I'm
ฉันจะเปลี่ยน
changing the bandage.
Sounds like I don't have much choice.
ดูเหมือนไม่ให้เลือก
You don't.
ไม่ห้ามเลือก
You shouldn't have to do stuff like
ก็ไม่ต้องทำแบบนี้
Shouldn't have to do a lot of things.
ฉันรู้ไม่ต้องทำเยอะละโอเคโอเค
Right. Let's get it over with.
ให้มันจบเถอะ
Hopefully it doesn't scare this little guy.
เออขอให้มันไม่แย่หรือให้เธอไม่กลัวเหมือนกันไรหรอกหน้าเคนนี่เออโอเค
I trust.
ฉันไว้ใจมาทาย
So how's it look?
เป็นไงบ้าง
I still gonna be pretty when this heals?
เออฉันดีใจที่เขาว่าตาย
We saw to that, didn't we?
ใช่เราจัดการแน่นอนมาฉันล้างเองโอเคนะ มันจะเจ็บแป๊บนึงนะ Kenny มึงมึงกูรู้ว่ามึงเจ็บ
I'm guessing this is gonna be the shitty part.
You might sting a little.
อาจจะเจ็บนิดนึง
You think?
คิดเหรอเฮ้ย Kenny
Oh, fucking hell.
โอเคเลย
You need to stop squirming.
ใจเย็นๆ Kenny
Yeah.
อย่าอย่าอย่าโอเคโอเค
You're right.
โอเคนะแน่นอน
Sorry about the language, Junior.
โทษที่แย่เด็กน้อย
Tougher than me when you're grown.
เธอคงจะเก่งกว่าฉัน แน่
Expect you to be more of a gentleman than I am. Man, is that so?
เออ เขาฟังแน่นนังได้หรอ
You can hear a few bad words.
ฉันได้ยินมาเยอะเหมือนกัน
Yeah. That shouldn't have been the case.
มันก็ไม่ควรเป็นอะไรเลย
You were right about me giving myself.
ใช่ ฉันยอมไปแล้ว
I can't believe I was willing to sacrifice
คิดว่าฉันจะเสียสละเอลเวนไป เพื่อที่จะรอด
You should have saved him sooner.
เธอควรจะช่วยเขาเร็วกว่านั้นเพราะเขาออกจากแคมป์
I think about that
ฉันจะคิดแบบนั้น
every time I look at Alvin Junior
ตอนที่ฉันจำเอลเวนจูเนียร์
Alvin should be here, raising this boy.
เฮ้ย ดูแลไว้ดูแลเขาดีๆนะ
That's what I do. And Rebecca, just raise him right. Make sure he's safe.
โอเคนะ ให้เขาปลอดภัย
I intend to.
เราจะทำแน่
All done.
เสร็จแล้ว
Yep. Are we ready to go?
ขอบคุณนะ พร้อมยัง ดูดีกว่าเดิมนะโอเค ready ready ไปกัน
Let's head out.
let's go โอ้ยยิงยานะให้รู้ขามันจะดีขึ้นวะเออเดี๋ยวยังไง คนพันแผลขามันแล้วแต่ไม่รู้จะดีขึ้น ก็อยากจะขอบคุณแค่นี้นะครับ ก็ไว้ต่อกันตอนหน้านะครับก็โอเค เราจะต่อกันตอนหน้าครับ นี่คือ Kuhaku Gaming ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ